ชึกกระชักชึกกระชักปูนปูน วิ่งเข้ามาข้างในมีไฟด้วยอ่ะ ว้าว สวยอ่ะ สวยอ่ะ อุ้ย สิงโต สิงโต ว้าว ยีราฟยีราฟยีราฟตัวใหญ่เลย เขากำลังกินผลไม้เห็นไหม อุ้ยนั่นไงจระเข้ตรงนั้นน่ะ จระเข้สีม่วงเหรอเนี่ย ไหนช้างอ่ะเฮ้ยช้างน่ารักอ่ะ
แล้วก็ลิง
ข้างบนเป็นดาวหรือเปล่าเนี่ย โอ้ตอนนี้มืดแล้วอ่ะ
S D J.
ฝากกดติดตามช่องฟลุกด้วยนะครับ
พี่พอพี่เฟียสพวกเรากำลังจะขึ้นรถไฟกันนะครับ รถไฟมาแล้วนั่นไง ชึกกระชากชึกกระชากปูนปูนชึกกระชากชึกกระชากปูนปูน นี่ เราจะต้องให้รถไฟจอดสนิทก่อนนะครับ ก่อนเราจะขึ้นรถไฟนะครับ ไปเด็กๆ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปเที่ยวกันแล้วนะครับ มาครับเด็กๆ ตอนนี้เราขึ้นรถไฟกันแล้วนะครับพี่โป๊พร้อมไปยัง ไปแล้วนะครับ รถไฟออกเดินทางแล้ว
Bravo, bravo.
ปูนปูนจะกระจากจะกระจากปูนปูน อุ้ยตอนนี้มืดมากเลยอ่ะพี่พอส อ่า ถึงไหนแล้วเนี่ย โอ้โห ตรงข้างๆนะคะ มีอะไรอ่ะบ้านบอลเหรอครับโอ้ยมีคนเยอะมากเลยอ่ะพี่โฟก อ้าว เจออะไรอ่ะพี่เฟียส ขับรถชิวๆนะครับ ข้างบนเป็นอะไรพี่โฟกจำได้เปล่า ข้างบนจำได้ไหมเราเล่นอะไรกันมา รถไฟเหาะไงตรงนั้นนะครับรถไฟเหาะอยู่ตรงนั้น นี่ แล้วเราก็เจอนี่ด้วยเรือบัมค่ะเพื่อนๆนี่ แล้วก็มีชิงช้าสวรรค์นะครับ อ่าคนข้ามถนนนะเพื่อนๆต้องระวังดีๆนะ ตรงนี้เป็นสะพานที่เด็กๆเล่นกันมาเมื่อกี้นี้นะครับนั่นไงนั่นไง เครื่องเล่นที่เราชอบมากนะครับ นี่ไงนี่ไงมันมากโอ้โห ดูดิ โอมพิเศษเพื่อนๆหวาดเสียวมากเลยอันเนี้ย อ่าป้ายจราจรนะครับ ไปแล้วครับ เชือกกระชากเชือกกระชากปูนปูน นี่อะไรเนี่ย นี่คืออะไรหรอ ฝั่งนี้ก็คือเป็นบริเวณที่เล่นทรายนะคะมี ไดโนเสาร์เยอะมาก เจ๊อยากเล่นอีกไหมอ่ะ เออข้างหน้าระวังดีๆนะ มีคนข้ามถนนด้วยนะคะ
ไปแล้ว
ระวังนะคะเขารอข้ามถนนนะครับ bye bye นี่นี่พี่พอที่เฟียสเราเล่นนี้กันมาแล้วจำได้เปล่านี่อะไรเนี่ย มีไม้โยกเยกไม้โยกเยก นี่ไงนี่ไง มีแคมป์ด้วยนะคะ เป็นอูฐนะเพื่อนๆน่ารักมาก นี่ไง dragon ใช่ไหมคะที่เราเล่นแล้วมีกบตรงกลางตรงนี้ อันนี้ก็สนุกนะครับ มาฝั่งนี้ก็คือซิตี้ทาวน์นะคะเพื่อนเห็นไหมนั่นไงรถดับเพลิงกำลังตามเรามานะ นะปูน โอ้พี่โฟกเจออะไรหรอนั่นไงนั่นไงเราเจอกวางด้วยนะครับ ตรงนี้ก็คือบริเวณล่องเรือเพื่อนๆนี่ฝาแฝดเล่นมาแล้วนะ สนุกไหมพี่พรพี่เฟียสเมื่อกี้เล่นสนุกเปล่า อ๋ออยากเข้าว่าพี่สิงอีกเหรอ เฮ้ยน่ากลัว ตอนนี้เราเข้ามาในถ้ำแล้วนะครับ ถ้ำนี้น่ากลัวเด้อบอกเลยนะ อุ้ยมืดอ่ะ ไม่มืดไม่น่ากลัวไม่น่ากลัวอันนี้เป็นสวนสัตว์ครับสวนสัตว์ไหนซาฟารีพี่เฟียสมา นี่ตัวอะไรอ่ะ โอ้ยมีช้างด้วยเห็นไหม ช้างกับหนูครับแล้วก็มีพี่ช้างสวัสดีต้อนรับพวกเราอยู่ครับ อุ้ยเข้ามาข้างในมีไฟด้วยอ่ะ ว้าว สวยอ่ะสวยอ่ะ ว้าว เจออะไรนะข้างหน้าเรานะ เฮ้ยอะไรหรอ เฮ้ย เฮ้ยข้างหน้าเป็นยีราฟครับ
มันขยับได้ด้วยขยับได้
เฮ้ยยีราฟขยับไปด้วย ฮิปโปโปเตมัสอยู่ตรงนี้เฮ้ยเลยเลยเลย มีหลายตัวเลย นั่นไงยีราฟครับยีราฟ ว้าว ฮะ พี่พอเจอตัวเจอเต่าด้วยเต่าน่ารักจังเลย นี่เข้ามาแล้วมืดมากอุ้ยนั่นไงจระเข้ตรงนั้นน่ะบ๊ายบาย เอ้ยนี่ไงเราเจอม้าลายด้วยเห็นเปล่า ม้าลายมีสองตัวเลย โอ้ม้าลายฝาแฝดนะคะเป็นพี่น้องกัน อุ้ยตัวอะไรอ่ะ อุ้ย สิงโตสิงโต ว้าว โอ้โหดูม้าลายตัวใหญ่เลยพี่เปียส นี่เอาไม่ใช่ยีราฟยีราฟยีราฟตัวใหญ่เลย เขากำลังกินผลไม้เห็นไหม ใช่มีสิงโตด้วยนี่ไงฝั่งนี้ก็มีสิงโต ว้าว เจอช้างด้วยเห็นไหมน่ารักเปล่า ฮ่าฮ่า ไหนจะเจอตัวอะไรอีกแล้ว โอ้นกฟลามิงโก้ ตัวเล็กเลยนะเนี่ย จับแน่นๆนะ สวยไหมสวยไหมนี่ตัวนี้ตัวสุดท้ายแล้วนะครับยีราฟบ๊ายบายพี่ยีราฟหน่อย ไป ไปแล้วนะ เออ นะ ตอนนี้เราอยู่ใต้ต้นไม้แล้วนะครับ
เยอะโอเค
จระเข้สีม่วงเหรอเนี่ย ไหนช้างอ่ะเฮ้ยช้างน่ารักอ่ะ
แล้วก็ลิง
อ๋อพี่ลิง bye bye ให้เราด้วยเห็นไหมอ่ะ bye bye พี่ลิง นี่ตัวอะไรอ่ะ
ไม่ใช่ครับมันคือหนู
ไม่ใช่นี่ลิงนี่ลิงนี่น่าจะเป็นกบหรือเปล่า นี่กบหรือลิงอ่ะโอ้ ไม่ตอนนี้เราอยู่บนอะไรเนี่ยข้างบนเป็นดาวหรือเปล่าเนี่ยโอ้ตอนนี้มืดแล้วอ่ะ ใกล้ถึงทางลงหรือยัง
ไม่ไม่อยากอยากไปอีก
อ้าวอยากไปอีกเหรอ
ไม่ไม่เอาแล้ว
อ้าวทำไมอ่ะกลัวเหรอพี่พร